ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้า จงมีแด่สมเด็จพระผู้มีพระภาค ผู้ทรงพระมหากรุณาธิคุณอันประเสริฐ ผู้บริสุทธิ์จากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอความสุขความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่สาธุชนท่านผู้ฟังทั้งหลาย รายการสายธารธรรม ได้กลับมาพบกับสาธุชนท่านผู้ฟังอีกวาระหนึ่ง อาตมาภาพในนามของศูนย์เผยแผ่ธรรมคณะสงฆ์ จังหวัดเชียงใหม่ ในนามของสำนักเรียนสำนักวิปัสสนากรรมฐาน วัดร่ำเปิงตโปทาราม ตำบลสุเทพ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ จะได้น้อมนำเอาซึ่งสารธรรมในคัมภีร์วิสุทธิมรรค มาแสดงแก่สาธุชนท่านผู้ฟัง เพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของไตรสิกขาคือหลักของศีลสมาธิปัญญา อันเป็นทางแห่งความบริสุทธิ์แห่งจิต ซึ่งวันนี้ก็จะได้กล่าวในส่วนของ จิตตสิกขา ปริเฉทที่ 8 อนุสติกรรมฐานนิเทศว่าในเรื่องเกี่ยวกับกายคตาสติกรรมฐานภาวนา ซึ่งอธิบายในส่วนของหน้า 426 ว่าในเรื่องเกี่ยวกับ มังสัง มังสังนี่แปลว่าเนื้อ มังสะ มังสะแปลว่าเนื้อ มีศัพท์หนึ่งที่เกี่ยวกับอาหารคือมังสวิรัติคือเว้นเนื้อ เว้นจากอาหารที่เป็นเนื้อ เรียกว่ามังสวิรัติฉะนั้นสิ่งที่ไม่ใช่เนื้อก็ กินได้เช่น ไข่นะ ไข่ไม่ใช่เนื้อนะ บางคนยังพิสดารไปอีกว่าปลาไม่ใช่เนื้อ เนื้อต้องเป็นเนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อควายมา อันนี้เป็นอะไรเป็นเนื้อหรือเป็นหมู น่ะ บางทีบางคนนี่เป็นเนื้อหรือเป็นไก่อะไรประเภทนี้นะ อันนี้เป็นเนื้อหรือเป็นปลา บางทีคำว่าเนื้อมันเจาะจงเฉพาะว่าเนื้อวัวเนื้อควายอะไรเป็นนี้เป็นต้น แต่คำว่าถ้าเนื้อหรือว่ามังสะเนื้อก็คือสิ่งที่มันไม่ใช่ผักก็แล้วกันนะ ไม่ใช่ผักไม่ใช่ไข่อะไรประเภทนั้น แล้วก็บอกว่าเนื้อ ตอนนี้มาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับมังสังเนื้อ ในความหมาย ได้แก่เนื้อ900ชิ้น เนื้อทั้งหมดนั้น โดยสีมีสีแดง กล้ามเนื้อแต่ร่างกายของเราเนี่ยในอภิธรรมในวิสุทธิมรรคท่านบอกว่ามี900ชิ้น เป็นมัดมัดเป็นคำว่า900มัด โดยสีมีสีแดงเช่นเดียวกับดอกทองกวาว ดอกทองกวาว ด้วยสันฐานเนื้อ ปลีแข้งมีสันฐาน ดังข้าวสุกในห่อใบตาล ห่อใบตาล คือใช้ ใบตาลห่อ ข้าวก็จะ แบนๆเรียบๆเนื้อขามีสันฐานดัง ลูกหินบด ลูกหิน เนื้อตะโพกมีสันฐานดัง ก้อนเส้า เนื้อหลังมีสันฐานดังเยื่อลูกตาลสุก เยื่อในน้ำของลูกตาลนะ เนื้อสีข้างทั้งสอง สีข้างมีสันฐานเหมือนดินฉาบ ไว้บางๆ ที่ท้องฉาง ฉางข้าวนะ เนื้อถันหรือเนื้อนมนะมีสันฐานดังก้อนดินที่เขาผูกแขวนไว้ เนื้อแขนทั้งสองมีสันฐานดังหนูตัวใหญ่ที่ถลกหนังวางซ้อนกันไว้ กล้ามเนื้อแขนเนี่ย บางทีเขาเรียกว่าลูกหนู สมัยเป็นเด็ก แล้วก็เอาเนี่ย เอาเวลาเรางอนิ้วเข้ามานิ้วกลางเนี่ยนะมันโผล่ออกมาเยอะแล้วตีเข้าที่กล้ามเนื้อแขนเนี่ยมันก็จะโป่งออกมา เขาเรียกว่าลูกหนู <laughs> เล่นกันกับเพื่อนๆอะไรอย่างนี้ อ้าวตอนนี้ก็มาพูดถึง เมื่อโยคาวจรกำหนดเนื้อหยาบๆอย่างนี้ แม้นส่วนที่ละเอียดก็ย่อมปรากฏ เหมือนกันคือเนื้อมันมีหลายจุดเหลือเกินนะ เนื้อแขนเนื้อขาเนื้อ ส่วน หน้าส่วนหลังถ้าเราจะดูให้ละเอียดต้องไปดูจากภาพอนาโตมีหรือภาพกายวิภาค ท่านจะแสดงลักษณะว่ากล้ามเนื้อมันอยู่ไหนบ้างเป็นกล้ามเนื้อเป็นมัดๆหัวท้ายเหมือนกับถูกมัดด้วยเอ็นนั่น เนื้อนี่โดยทิศเนี่ยเกิดในทิศทั้งสองคือเบื้องบนก็มีเบื้องล่างก็มีนะ โดยโอกาส มันตั้งหุ้มกระดูก นะ ไม่เกิน300ท่อนไว้ เนื้อนี่ก็จะหุ้มกระดูกไว้ ห่อหุ้มกระดูกส่วนต่างๆ ว่าที่ ท่านบอกว่ากระดูกนี้ไม่เกิน300ท่อน โดยปริเฉทเบื้องต่ำกำหนดด้วยพื้นที่ตั้งอยู่ที่โครงกระดูกหรือว่ากระดูกเป็นส่วนที่รับเนื้อนะจากนั้นเบื้องต่ำของเนื้อก็คือติดกับกระดูก เบื้องบนกำหนดด้วยหนังคือสูงสุด ที่ห่อหุ้มเนื้อไว้ก็คือพวกหนัง ส่วนกว้างกำหนดด้วยส่วนของกันและกันคือมันกำหนดได้แค่ไหนนะมันกว้างไปถึงไหนแผ่ไปถึงไหนก็กำหนดแค่นั้น นี้เป็นการกำหนดส่วนที่เป็นสภาคะกันของเนื้อนั้น ส่วนการกำหนดส่วนที่ต่างกันเช่นเดียวกับผมนั่นแหละ อันนี้เราก็จะเห็นถึงว่า ถ้าเนื้อก็ต้องไปศึกษาที่จะพอเห็นภาพได้ชัดเจนก็ เนื้อ วัว เนื้อที่เขา เอามาขายตามท้องตลาดหรือเรา มาปิ้งมานึ่งมาอะไรกินกันอย่างนี้นะ เนื้อควายเนื้อที่มันนุ่มลงมาหน่อยอาจจะเป็นเนื้อหมูหรือว่าเนื้อสัตว์อื่นใด จะเป็นพวกเนื้อที่เป็นสัตว์ป่าเนื้อกวางเนื้อเก้งเนื้ออะไรต่างๆ หรือว่าเนื้อแพะเนื้อแกะ ที่มีอยู่ทั่วไป ก็เรียกว่า ลักษณะเนื้อต่างๆนั้นโดยทั่วไปไม่ว่าจะเป็นเนื้อของสัตว์ไหนก็จะมีลักษณะถ้ามีสีก็ต้องออกสีแดงเป็นจึงจะเรียกว่าเป็นเนื้อสดดีอะไรประเภทนั้น ถ้าญาติโยมเคยไป ห้างสรรพสินค้าในส่วนของพวกอาหารเนื้อ เราก็จะเห็นนะเนื้อที่อยู่ตามตู้อะไรต่างๆเยอะแยะมากมาย มันจะเป็นเนื้อ ควายเนื้อวัวเนื้อหมูเนื้อเป็ดเนื้อไก่เนื้อปูเนื้อปลามีหมด แล้วก็ถือว่าเป็น อาหาร ที่เราเอามา รับประทานมาปรุงมาแต่งรับประทานกันเยอะแยะมากมาย แต่เนื้อที่จะเป็นโกฏฐาสะให้เราได้พิจารณาว่าเป็นของปฏิกูลไม่สะอาด น่าเกลียดนั่นก็คือเนื้อมนุษย์ด้วยกันนี่แหละคือให้เรามองด้วยความเป็นของน่าเกลียด คือเนื้อคนในโดยทั่วไปคนโดยทั่วไปก็เขาก็ไม่กินกันอยู่แล้วนะครับหรือว่าไม่พยายามที่จะกินมันเข้าถึงขั้นที่กลัวเลยซ้ำไปนะกลัว ถือว่า เป็นอัปมงคล ถ้ามันอยู่มันมาเข้าบ้านใครตกอยู่ที่ โรงครัวไหนก็เขาก็จะรู้สึกรังเกียจละนะ บางทีเราจะเห็นว่ามีอุบัติเหตุเช่นรถชนกันนะ แข้งขาเนื้อหนังกระจัดกระจาย บางทีเด็กที่เราได้ยินข่าวจุดประทัดมือแตก นะกระจัดกระจาย มีเนื้อมีหนังมีกระดูกนะ โดยถูกระเบิดนะถูกปืนถูกระเบิด ถูก หรือว่าถูกฆ่าถูกฟัน อันนี้ก็เป็นเหตุให้เกิดถึง อาการของเลือดเนื้อเหล่านั้น ซึ่ง ถ้ายังเป็นของคนเป็นอยู่ก็ยังไม่เท่าไหร่หรอกนะถ้ารู้ว่าอ๋อ คนที่ประสบอุบัติเหตุนี้หรือว่าถูก ยิงถูกฆ่าถูกฟันนี้ยังมีชีวิตอยู่ก็ ยังโอเคนะ ยังเรียกว่ายังยอมรับกันได้ก็เอาเก็บเก็บเก็บไปก็ไปทิ้งไปขว้างเหลือ แต่ถ้ารู้ว่า เป็นของคนตายเท่านั้นนะ แม้แต่เลือดหรือแม้แต่เส้นผม ก็รู้สึกขยะแขยงกลัวเกลียด ไม่ยินดีที่จะเข้าไปสัมผัสแตะต้อง เพียงแค่ว่ารู้ว่า เจ้าของ อวัยวะส่วนนี้ได้ถึงแก่กรรมไปแล้วนะ ความจริงมัน น่าเกลียดเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่า โดยสภาพทางจิตแล้วเนี่ยคือว่าท่านยังรู้สึกว่าเป็นคนยังเป็นคนอยู่ยังไม่ตาย อย่างนี้ก็รู้สึกว่า จิต หรือว่ามันก็วิญญาณอะไรก็แล้วแต่เนาะ ยังอยู่กับคนนั้นอยู่ยังไม่มีความรู้สึก เหมือนกับว่ามีวิญญาณเฝ้า อะไรประเภทนั้นคือคนเราก็จะไม่รู้สึกกลัวถึงเรื่องผีสาง แต่ว่าเมื่อใดที่รู้สึกว่าเขาเป็นตายเขาตายไปแล้วเนี่ยก็จะมีความรู้สึกกลัว เดี๋ยวเจ้าของเขาจะ มาหวงมาห่วงมาอะไรอะไรต่างๆก็ว่าไปอีกยาวทีเดียวแหละนะ แต่ถ้าว่าเนื้อเนี่ยมันจะงดงามก็เพราะมีหนังนะเพราะมีหนังถ้าไม่มีหนังห่อหุ้มแล้วก็เนื้อก็ น่าเกลียดนั่นท่านจึงบอกว่า ถ้ามีแต่เนื้อไม่มีหนังนี่ก็ เจ้าของก็คงจะต้อง จับไม้เรียวไว้ ไม่ ท่อนไม้นะไม่ ไล่ตีนกตีกาอะไรประเภทนั้นนะ ท่านสาธุชนลองพิจารณาดูเถิดว่าถ้า คนเรานั้นขาดเนื้อห่อหุ้มร่างกายเนี่ย มันจะเป็นอย่างไรเนาะนะ ตา หน้าใบหน้าเนี่ยไม่มีหนังห่อหุ้ม ลำตัวแขนขาไม่มีหนังห่อหุ้มเนี่ยมันก็จะน่าเกลียดมาก เพราะว่าเลือด น้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองอะไรต่างๆมันก็จะหลั่งไหลออกมา เราสังเกตที่ว่าคนประสบอุบัติเหตุถูกไฟลวกถูกไฟไหม้เนี่ยก็ มันก็น่าเกลียดแหละนะเพราะหนังถูก ถลอกปอกเปิกออกไปถูกไฟไหม้ไฟเผา ก็เป็นสิ่งที่น่าสลดสังเวชยิ่งนัก ทะลุออกลงไปถึงเนื้อ ถ้าเรานึกเป็นอาหารมันก็ดูอร่อย ถ้าเป็นเนื้อสัตว์อื่นใด แต่ถ้านึกถึงว่าคนอย่างที่ว่าน่ะเนื้อคนแล้ว ก็เกิดความสลดใจอย่างยิ่งทีเดียวแหละนะฉะนั้นเราก็ต้องมองดูที่เรื่องของเนื้อคน มี แม่ชีท่านคนหนึ่งแม่ชีคนหนึ่งท่านก็ ทานเจมา นับเป็น 20-30 ปีเรียกว่า บางทีนี่กินเนื้อนี่กินไม่ได้ถ้ากินเข้าไปมาเผลอกินหรือว่ามันมีผสมเนื้อเข้าไปถึงกับอาเจียนถึงกับ ป่วยไข้ไม่สบายนะ แต่แม่ชีก็ ท่านตัดคือว่าแบ่งจิตได้นะเวลาเข้าครัวนะก็ยังสามารถหั่นเนื้อหั่นปูหั่นปลาหั่น ไก่อะไรก็ยังทำได้อยู่เพราะว่าถือว่าทำหน้าที่ในฐานะ ปรุงอาหาร นะ แต่ว่ากินไม่ได้เด็ดขาดอย่างนี้นะกินก็มีอาการ ก็มีนะ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นการกำหนดโดย ปริเฉทโดยทิศนะ แห่งการกำหนดรู้ถึงความเป็นไปของร่างกายนี้นะ ต่อมาคือได้อธิบายในส่วนที่ว่านอกจากเนื้อที่ว่า มี900ชิ้น ก็มีอะไรอีกเมื่อมีเนื้อก็ต้องมีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องเอ็น เส้นเอ็น เพราะว่าปลาย ส่วนปลายของเนื้อสองข้างนั่นก็คือเอ็นนะหารูแปลว่าเอ็นทั้งหลาย คำว่านะหารูได้แก่เอ็น900เส้น มีเนื้อ900มัด เอ็นก็900เส้น ความจริงเอ็นมันก็มีอยู่หัวท้ายของกล้ามเนื้อเสียด้วยนะมันน่าจะเป็น 1,800 มั้ง เอาละที่ท่านพูดว่า900เส้น ด้วยสีเอ็นทั้งหมดมีสีขาว โดยสันฐานมีสันฐานต่างๆ ก็ใหญ่บ้างเล็กบ้าง จึงอยู่ในเอ็นเหล่านั้นเอ็นใหญ่ที่รึงรัดร่างกายจับ ตั้งแต่ส่วนบนแห่งคออย่างลงไปทางด้านหน้า5เส้น ทางด้านหลังก็5เส้น ทางด้านขวาก็5เส้นทางด้านซ้ายก็5เส้น แม้ที่ รึงรัดมือขวา ทางข้างหน้าก็5เส้น ทางข้างหลังก็5เส้นที่รองรัดมือซ้ายก็เช่นเดียวกันคืออย่างละ5ด้านหน้าด้านหลัง แม้นที่รึงรัดเท้าขวา ทางข้างหน้าเท้าก็5เส้น ทางข้างหลังเท้าก็5เส้น ที่รึงรัดเท้าซ้ายก็อย่างนั้น ดังนี้แล เอ็นใหญ่60เส้นอันได้นามว่า สรีระธารกาเอ็น รึงรัดร่างเส้นเอ็นที่รึงรัดร่างเป็นเส้นเอ็นเส้นใหญ่ รึงรัดร่างกายกันอย่างลงไปซึ่ง เรียกกันว่า กัน ดารา เรียกว่าเอ็นรากเหง้า ก็มีเอ็นเหล่านี้ทั้งหมดมีสันฐานดัง ต้นกล้าอ่อน ส่วนเอ็นอื่นๆก็ คลุมตำแหน่งนั้นๆอยู่ที่เล็กกว่าเอ็น สรีระทารกานั้นมีสันฐาน ดังเส้นด้าย เอ็นอื่นก็เล็กกว่านั้นมีสันฐานดังเถากระพังโหมนั่นแล อื่นที่เล็กกว่านั้นอีกมีสันฐานดังสายพินใหญ่ อื่นนั่นอื่นๆคือมีสันฐานดังเส้นด้ายอ้วนๆเอ็นที่หลังมือและเท้ามีสันฐานดังตีนนก เอ็นที่ศีรษะก็มีสันฐาน ดังข่ายคลุมศีรษะทารก เอ็นที่หลังมีสันฐานดังอวนเปียกที่เขาผึ่งไว้ที่แดด เอ็นอันแล่นไปตามอวัยวะน้อยใหญ่นั้นๆที่เหลือมีสันฐานดัง ร่างเสื้อร่างแหที่สวมร่างกายไว้ นะโดยทิศก็เกิดในทิศทั้งสองคือเบื้องบน ตั้งแต่สะดือขึ้นไปเบื้องล่างแต่สะดือลงไป ก็นี่เรียกว่าโดยทิศโดยโอกาสก็ตั้งแต่ มันตั้งยึดกระดูกในร่างกายทั้งสิ้นอยู่เอ็นเมียที่ยึด กระดูกเช่นกระดูกข้อแข้งข้อขาข้อมืออะไรต่างๆเนี่ย ก็มีเอ็นรึงรัดไว้ โดยปริเฉทเบื้องต่ำกำหนดด้วยพื้นที่มันตั้งอยู่ บนกระดูก300ท่อนเบื้องบนกำหนดด้วยตำแหน่งที่มัน ตั้งจรดเนื้อและหนังอยู่ เบื้องขวางกำหนดด้วยส่วนของกันและกันก็คือ เส้นผัดเรียกว่า เส้นศูนย์กลางมันนะ นี่เป็นกำหนดส่วนที่เป็นสภาคะกันคือว่าเหมือนกันส่วนกำหนดที่ต่างกันก็เช่นเดียวกับผม อันนี้ก็เส้นเอ็นนี่ก็ถ้าเราไม่มีเส้นเอ็นเนี่ยร่างกายก็จะกระจัดกระจาย หนังถ้าสมมติว่าเมื่อหนังนี้ถูกถลกออกไปแล้วนะ เนื้อก็ถูก ตัดออกไปแล้วเนี่ย ร่างกระดูกนี่ก็จะดำรงอยู่ในภาวะแห่งที่ว่ามีเอ็นรึงรัดไว้หน่วงดึงไว้นะ แต่เมื่อใดที่เอ็นขาดกระดูกก็จะกระจาย เราทั้งหลายก็พึงพิจารณาดูซึ่งเอ็นนะเส้นเอ็น ที่อยู่ในกายของเรานะ ปากก็ดีนะ ที่เราพูดได้นะ มันก็มีเส้นเอ็นรึงรัด ระหว่างกรามนะกรามก็ต้องมีเส้นเอ็นรึงรัดไว้ นะมือเท้าที่เคลื่อนไหวก็มีเส้นเอ็นรึงรัดไว้ มันเป็นสาย รึงรัดที่ทำให้เกิดอาการเคลื่อนไหวมือเคลื่อนไหวเท้าและทำให้มือแขนเท้าอะไรต่างๆร่างกายส่วนต่างๆเนี่ยมีกำลังเนี่ยพอมีความตึงการยึดไว้มั่นของ ที่ผ่านมาทางเอ็น เหมือนกับเรากำ นิ้วทั้งห้าเข้าหากันที่เราเรียกกำปั้นเนี่ยมันก็มีเอ็น ดึงรัดยืดหยุ่นดึงไว้นะให้เรา มันจะเห็นว่าถ้าเราดูที่หลังมือ เราจะเห็นว่ามีเอ็นไปทั่วไปทุก นิ้วมือของเราด้านบนด้านล่างก็มี แต่เราไม่เห็นด้านล่างด้านล่างมองไม่เห็นไม่ชัดแต่ด้านหลังมือนี่เห็นชัดอยู่ แต่ที่ฝ่ามือมองเห็นไม่ชัด แต่ถ้าเราใดที่เรา งอมือเข้าเป็นกำปั้นเราก็จะไม่เห็นเส้นเอ็นบนมือเรา แต่เมื่อเราเหยียดมือนิ้วมือทั้งห้าออกก็จะเห็นเส้นเอ็น เนี่ยก็ปรากฏให้เราเห็น อันนี้ก็ให้เห็นเป็นของปฏิกูลเช่นเดียวกันว่าสิ่งเหล่านี้นะ เส้นเอ็นเหล่านี้ก็เป็นของปฏิกูลไม่สะอาด ถ้าปล่อยทิ้งไว้ ถ้าเป็นคนตายก็เรียกว่าถ้าทิ้งไว้ ก็จะเหม็นเน่า เหม็นเน่าเช่นเดียวกัน ไม่ได้มีกลิ่นอันหอมหวนชวนดมอะไรทั้งนั้น เพราะว่ามันก็เป็นตัวสรีระที่ ไม่จีรังยั่งยืน ฉะนั้นการที่เรามาพิจารณา ความเป็นไปของ สรีระร่างกายนี้นะก็จะเห็นถึงเนี่ยว่า สรีระร่างกายนี้ตั้งอยู่ได้ก็เพราะมี เส้นเอ็นเนี่ยดึงรัดไว้ แล้วก็มีเนื้อนะกล้ามเนื้อทำก่อให้เกิดกำลัง มีโดยอาศัยกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อแข็งแกร่งดีก็ทำให้เกิดกำลังในการยกในการย่างในการคู่ในการเหยียด ในการแบกในการหามอะไรก็ ช่วยได้นะ อย่างที่ท่านที่กล่าวแล้วว่า เนื้อนี่ห่อหุ้มกระดูกไว้ ป้องกันไม่ให้กระดูกนี่กระทบกระทั่งเพราะว่าถ้ากระดูกกระทบกระทั่งกับสิ่งที่แข็ง ก็จะหัก ก็ให้เกิดทุกข์มากแต่ถ้า กระทบกระทั่งกับสิ่งอื่นโดยมีหนังมีเนื้อ รองรับมีเอ็นรองรับไว้ก็สามารถที่จะป้องกันกระดูกไม่ให้แตกหรือหักได้ แต่ว่าอาศัยพวก หนังเนื้อเอ็นเนี่ย รองรับห่อหุ้มกระดูก ไม่ให้ได้รับกระทบจากของแข็งส่วนอื่นต้องเสียหายหรือ ไปมากกว่านั้น เพราะกระดูกมันมีอันหักไปแล้วก็เนื้อหนังเอ็นมันก็ทำ นี่หน้าที่ทำงานไม่ได้เสียแล้วนะ เวลาแห่งการบรรยายธรรมก็หมดลงอีกแล้วจึงขอสมมติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขความสวัสดี ความเจริญธรรมทั้งหลายจงบังเกิดมีแก่สาธุชนท่านผู้ฟัง จงทุกทั่วหน้ากันด้วยเทอญขอเจริญพร